วันนี้ก็มาอยู่กับเวที่กอริลล่าคาร์นวนครนะคะ จะพามาชมกับเจ้าคันนี้เลย Mitsubishi X-pander หนึ่งจุดห้า จี ที ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์หมื่นโลเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคันนี้กันเลย ด้านหน้านะคะ ดีไซน์สวยงามค่ะ กระจังจะเป็นสีโครเมียมนะคะ ตัดกับสีดำแบบนี้เลยนะคะ สเกิร์ตให้รอบคันเลยนะคะ สวยสะดุดตามากๆเลย ด้านข้างนะคะล้ออัลลอยสี two-tone นะคะ เดิมแท้จากโรงงานดอกยางยังเหลือใช้งานได้อีกยาวๆ ด้านท้ายของเขานะคะ ไฟของเขาจะได้เป็นแบบ แอล อี ดี มีกล้องมองหลังเพิ่มความปลอดภัยในการถอยจอด ในส่วนของภายในสามารถเก็บสัมภาระได้เยอะเช่นกันนะคะ เมื่อเราพับเบาะผู้โดยสารตอนที่ สาม ออกชุดปะลมยางฉุกเฉินนะคะ อุปกรณ์อะไหล่ครบเลย ภายในของเขาจะได้เป็นโทนสีดำนะคะ คุณลูกค้าเบาะหนังแท้เดิมๆจากโรงงานพวงมาลัย multifunction เลขไมล์นะคะ เพียงหมื่นกิโลเมตรเท่านั้นเลขไมล์ถือว่าน้อยมากๆเลย รถเดิมแท้จากโรงงานทุกจุดน็อตไม่ขยับเม็ดอาร์ตอยู่ครบค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เวให้ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ ตลอดอายุสัญญาเลย ดอกเบี้ยได้เริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ฟรีดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องใช้เงินออกรถ ไม่ต้องใช้คนค้ำ ออกรถง่าย ได้รถไว ส่งรถฟรีให้ทั่วไทยเลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถคอมเมนต์ชื่อและเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เพราะคุณคือคนสำคัญกอริลล่าค่ะ รักรถ รักคุณค่ะ